นี่นะครับปัญหาของหน้าบ้านผมนะรถจอดตากแดดตากฝนทุกวัน แล้วคือส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนชอบเก็บสะสมรถนะครับรถเก่าเราก็ไม่อยากให้มันตากแดดตากฝนดูดิโอ้โหสงสารรถแต่ตอนนี้หมดปัญหาครับเพราะว่าผมได้ ผ้าใบจากร้าน Sard Song Sang นะครับมาช่วยติดตั้งเดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันเลยดีกว่าไอ้นี่ก็นี่ ยืน เออออกไปรับแดดนะครับต้องใส่แว่นเพราะแดดข้างหน้าบ้านเนี่ยแรงมากๆไปดูกันดีกว่านี่เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ
ไปดูกัน
ว่า มันร้อนมากจริงๆนะครับหน้าบ้านเพราะมันโดนแสงเต็มๆแต่ว่าผมกับแพรเนี่ยก็เลยกะว่าติดไอตัวกันสาดของ Sard Song Sang เนี่ยมันดีมากๆเพราะว่าอะไรเขามาดูที่หน้าบ้านเลยใช่ป่ะ
ใช่ ก็คือโทรไปหาเขานะคะ เขาจะมีทีมงานแบบมาตรฐานมาก แล้วก็มืออาชีพมาก แป๊บเดียวเขามาถึงปุ๊บวัดหน้างาน แล้วก็ไปวัดไซส์แล้วก็สามารถออกเป็น สาม ดี ให้เราดูเลยนะคะ ว่าหน้าบ้านเราเหมาะจะทำแบบไหน แล้วก็ไซส์ขนาดได้พื้นที่เท่าไหร่นะคะ ก็ติดตั้งรวดเร็วมาก อันนี้คือเดี๋ยวเรามาโชว์ให้นะคะว่าเปิดมาแล้วจะเป็นยังไง
นี่ เป็นไงล่ะสะดวกสบายนะครับเพราะว่า กดจากรีโมทเลยรีโมทนี่กดได้ไกลยี่สิบห้าเมตรเลยนะ ผมอยากจะให้ดูนะครับว่าตัวโครงสร้างของเขานะนี่ผมขอชี้เลยเป็นอลูมิเนียมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นหมดห่วงเรื่องสนิมแล้วก็ตัวมอเตอร์นะครับเขารับประกันสองปี
สุดยอดมากๆเลยบอกเลยว่าที่ Sard Song Sang นะคะเขามืออาชีพมากเพราะเขาทำมานานแล้วนะคะ อยู่มาแบบหลายปีมากๆเลย
ยี่สิบปีเลยอ่ะ
พี่อ๋อยี่สิบปีคือต้องดีขนาดไหนคือแบบแข็งแรงคงทนแน่นอน เดี๋ยวเราขอปิดเขานิดนึงนะคะเดี๋ยวแสงแบบหน้ามืด
และที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะมอเตอร์เขารับประกันสองปีใช่ป่ะแต่ถ้าเสียเมื่อไหร่อ่ะเขาไม่ได้ซ่อมนะเขาเปลี่ยนอันใหม่ให้เลยรู้ป่ะเนี่ย
ส่วนตัวผ้าใบนะคะนำเข้ามาจากประเทศสเปนด้วย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเป็นผ้าใบแบบอะคริลิก ใช้นานคงทนได้ถึงเจ็ดปี คือแบบแข็งแรงทนแดดทนฝนมากค่ะชอบมากๆเลย
นี่ผมชอบมากๆเลยนะครับแบรนด์นี้เขา วี ไอ พี สุดๆเลยนะเขามีระบบ On-Site Service นะครับสำหรับลูกค้าเก่าด้วยนะสามารถมาดูแลให้ได้เลย แอะแฮชอบชื่อ
ถ้าใครสนใจนะคะก็ติดต่อไปได้เลยนะคะของแบรนด์ Sard Song Sang นะคะ บอกเลยว่าเขามีบริการติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ทักไลน์แอดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่แพรจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ทิ้งไว้ให้นะคะ บอกเลยว่าตอบโจทย์บ้านเราสุดๆ เหมาะกับบ้านใครไปติดต่อกันนะ